โย่ช่วงนี้นะครับคือมีแต่คนเนี่ยทักหาพี่เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับทักหามีอยู่เรื่องเดียวนะไม่ใช่สปอนเซอร์เลยนะไม่ใช่อะไรมีแต่ FC เลยแหละทักมาขอ test clan คือแบบวันๆไม่ทำอะไรเลยใช่ไหมจะ test clan กันอย่างเดียวเลยใช่ไหมเคยที่อยากให้พี่ test clan บ่อยๆเนี่ยพวกเองก็ต้องกดไลค์คลิปนี้ถึง 1,000 ไลค์ถ้าคลิปนี้ไม่ถึง 1,000 ไลค์กูก็จะไม่ทำอีกแล้วแต่ก็ตอนนี้นะครับก็มันก็มีคนที่แบบว่าสามารถ test ผ่านได้แค่คนเดียวนะครับนั่นก็คือชิโร่เพราะว่ากูอ่อนให้แค่นั้นแหละพูดมาขนาดนี้แล้วทุกคนก็น่าจะรู้นะครับคลิปในวันนี้พี่จะมา test clan กันเหมือนเดิมนะครับทุกคนก็น้องเขาก็ทักพี่มานะครับตั้งนานแล้วนะตั้งแต่ 2021 นะตอนนี้ก็ 2023 แล้วนะทุกคนโอ้โหโคตรนานแม่งกูดองแชทแบบโคตรเยอะนะทุกคนคือผมแบบไม่สามารถ test ได้ทุกคนจริงๆว่ะทุกคนพี่ขอโทษด้วยนะถ้าเกิดแบบพี่ไม่ได้ตอบแชทใครอ่ะอันนี้ขอโทษเลยจริงๆแต่พวกเองต้องกดไลค์และกด Subscribe ให้พี่อยู่เหมือนเดิมนะแล้วก็อย่าลืมไปซื้อไก่ตันร้าน Xcent Shop ด้วยนะครับเนี่ยน้องเขาก็ทักมาแบบ test clan test clan คือแบบ test clan กูจะ test clan ให้ได้ประมาณนั้นก็ตอนนี้ผมก็ได้ตอบน้องเขาแล้วนะครับอยากเจอ Dark shisui กับพี่อ่ะโอเคผมเลยตอบเคแป๊บก็คือเอาง่ายๆคือกูมานั่งเปิดคลิปนี่แหละเดี๋ยวพี่จะส่งลิงก์ให้น้องเขาเลยละกันนี่นะส่งลิงก์ไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวค่อยเข้าไปในเกมนะครับก็ก่อนที่พี่จะเข้าไปในเกมเนี่ยก็ฝากร้านไก่ตัน Xcent Shop หน่อยละกันนะทุกคนคือแบบช่วงนี้ขายดีอยู่ช่วงนี้นะครับทุกคนก็คือเป็นไก่ตันราคาถูกๆนะทุกคนแบบคุ้มๆเลย6หมัด69 บาทเนี่ยดาบคู่อ่ะ89 บาทโคตรถูกนะทุกคนการันตี6หมัดด้วยแล้วก็มีแบบว่าสุ่มรหัสไก่ตันนะแบบไม่มีเกลือนะครับ39 บาทนะครับแล้วก็สุ่มไก่ตันโมจินะทุกคนคือถ้าเกิดแบบว่าไม่ได้โมจิตื่นเนี่ยเราก็ได้6หมัดไปแทนอันนี้ก็ที่เด็ดเหมือนกันนะเป็นสุ่มไก่ตันเผ่า V4 นะทุกคนซึ่งผมในเนี้ยผมใส่ tier 10ไว้เว้ยผมขอย้ำไว้ก่อนนะว่ามันเป็นสุ่มนะทุกคนมันไม่ใช่ว่าจะการันตีได้ V4 แน่นอนนะทุกคนก็ขึ้นอยู่กับดวงนะทุกคนประมาณนั้นแต่ก็คือมี tier 10อ่ะอย่าลืมมาซื้อไก่ตันร้าน Xcent Shop ของพี่ด้วยละกันนะครับเดี๋ยวพี่จะปักหมุดไว้ที่ตรงคอมเมนต์นะครับทุกคนโอเคเราเข้าเกมมันดีกว่าก็ตอนนี้นะพี่ก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับก็เจอ 30M อีกแล้วเหรอเฮ้ยน้องทำไมกูต้องเจอแต่อะไรตึงๆว่าผมคิดว่าจะเจอประมาณ 15M 18M อะไรประมาณนี้นะทุกคนแล้วคือกูเล่นเผ่าฉลามได้ไงไอคลิป test clan ที่แล้วมันมีคนบอกว่าพี่ใช้เผ่าปลาแล้วมันโกงมันไม่โกงนะครับคือจริงๆมันไม่โกงเลยถ้าเกิดแบบว่าไม่เปิดเผ่า V4 อ่ะก็คือมันไม่โกงเลยแต่พี่ไปเปลี่ยนของให้เองนะคือน้องเขาขอ shisui ไอ้เหี้ยเอ็กซ์เร็วด้วยไอ้เหี้ยมีการขู่กูด้วยไงโอเคทุกคนตอนนี้พี่ก็ไปเปลี่ยนเป็นหมัดซูมมาแล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นผลมืดนะทุกคนแล้วก็ shisui นะแล้วก็เป็นคาบูชะเอ้ยทุยคาบูสะเอ้ยที่อะไรเนี่ยติดมาจาก IBMK เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นคาบูชานะทุกคนโอเคครับทุกคนมาเล่นแบบเสียเลยไหมเล่นแบบเสียเลยไม่ต้องเข้าเลยก็ก่อนจะเริ่ม test clan เนี่ยโอ้โหผมบอกเลยว่าไอ้น้องคนนี้ผมเคยเจอมานะซึ่งมันตึงเอาเรื่องอยู่นะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ภาวนาให้ทุกคนเนี่ยกดไลค์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยแล้วกันนะคลิปนี้พี่ขอ 1,000 ไลค์นะคือน้องคนนี้เขาก็เป็น FC พี่อ่ะพี่เคยเห็นแบบว่ามาโผล่ใน stream พี่อยู่นะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพี่จะสู้ได้ไหมนะทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยตายแน่เลยเฮ้ยอากาศยิ่งหนาวเอาเลยน้อง เอาเลยเอาเลยเฮีย เอ้ยอย่าสองต่ออย่าสองต่อเจนโอ้ โดนโอ้ยเคนเหลือเยอะมาก โอ้ยไม่โดนว่ะ เอ้ยโดนว่ะเอาว่ะคมจัดไอเปอร์มาเฮ้ยโอ้ดีนะมีเผา โอ้ยทำไมกูเปิดเคนไม่หนาเลย
Nope.
อุ้ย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  สวย โอ้โหเนี่ยโดนนัดหนึ่งมาดิ โอ้ เฮ้ยโอ้โหมาพอดี เออ ห้ามเผานะห้ามเผานะ โอ้ยเอ้า แล้วถ้าผู้ชายเลยเหรอ โอ้ จบแล้ว นี่ไงนี่ไงโอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ไงนี่ไง นี่ไงเอ็กซ์เต็มเต็มว่ะคมว่ะอู้บินนอนเคครับเค Nope. เอ้ยโอ้โหไม่โดน เอ้ยโดนว่ะนัดเดียวนัดเดียวนัดเดียว มึงจะต้องไม่ผ่านแคนกู เออเรียบร้อยโอ้โหเกือบไปแล้วกูใจเต้นเลยเฮ้ยเฮ้ยเกือบได้รถปอเต็กตึงมารับกูแล้วแม่งเอ้ยเป็นพอทุกคนเนี่ยกดไลค์กด subscribe นะครับแล้วก็ไปซื้อไก่ตันร้าน Exchange Shop ด้วยแล้วกันนะครับโอ้ยเกือบแล้วกู
มารู้ช็อปร้านบริการกดผลและ game pass rate 7เท่านั้นยังไม่พอยังมีรหัสไก่ตันอีกมากมายนะครับถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ
ตึงอ่ะตึงไอ้เหี้ยน้องเขาเอ็กซ์โคตรเร็วอ่ะกูเกือบแพ้อะไรไหม เอ้ยเอ้ยวัยรุ่นลืมเปลี่ยนภาษาโอ้โหโคตรเร็ว อย่างกับมาโค นี่ไงกูโดนโอ้ย เออเอาโอ้โหแม่งเอ้ย เอ้ยปิงแล้วเนี่ย เอ้า โอ้โหน้องเขายัดคาบูชาว่ะทุกคนผมว่าไม่ได้บอกกฎเลยเนาะ โอ้ยโอ้โหโดนอีก กู IP โอ้โห โอ้โหยัดคาบูชาไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ้าวไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งชนะกูไปตาหนึ่งแล้วกูบอกแล้วผมลืมบอกนะเออไม่คิดว่าน้องเขาจะเล่นแบบยัดคาบูอะ
Nope.
ไม่นับก็ได้ผมยัดคาบูโอเคโอเคโอเค มามามา เฮ้ยโอ้ นี่เร็วจังวะ เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ โอเคครับ เออ มาเอ้ยเชี่ยไม่ติดวะ นี่ไงเจอกู พลังวัดเส้าหลิน เอ้ยเอาแล้วกูวิ่งเข้าหา skill อีก เอ้ยโอ้โหคมจัดเออ นี่ไงคมจัดโอ้โหคมจัดไอเปอร์คมจริง โอเคครับมีเผาทั้งทีนี่ก็ชิลเลย เอ้ยโดน โอ้โหไม่โดนอีก โอ้โหเร็วชิบหายเลย เอ็กคอนโคตรเร็วอ่ะ เฮียแล้วไง หยอกเล่นเฮ้ยมันดูดสองต่อเฮียก็เฮียเลย เอ้ยมาดิมาดิ โอ้โห อุ้ย กูดูดนานอ้าว กูจะตายกูจะตาย กูจะตาย โอเค RIP โอ้ไอ้เหี้ยกูเปิดเคนไม่ทันได้ไงวะโคตรงงเลยโอ้โหแม่งอย่างเร็วอ่ะเอ้ยเดี๋ยวผมรีเป็นเผ่ามิงดีไหมทุกคนลองรีเป็นเผ่ามิงดูนะแบบมันดูไม่ค่อยคล่องว่ะผมเล่นเผ่ามิงโชว์เลยว่าได้ human ว่ะเฮ้ยเงินม่วงจะพอไหมวะ กลัวไม่พออ่ะ เออได้แล้วมาเดี๋ยวรู้กันน่ะมาเผ่านี้พี่ไม่ได้เล่นนานมากอะเฮ้ยถ้าเกิดน้องคนนี้ชนะอีกรอบนึงก็คือผ่านเลยนะทุกคนเดี๋ยวกูปิดแอร์แป๊บนึงคนดูพี่ปิดแอร์แล้วมาเอาเลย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 คราวนี้ผมเล่นเป็นเผ่ามิงกันนะทุกคนคือแบบต้องเค้นหนาแล้วอันเนี้ย โอ้ยโอ้โห ได้ว่ะ โอเคทุกคนผมขอไม่เสี่ยงนะคราวนี้ผมเล่นมิงอะ ไม่มีการโกงใดๆทั้งนั้นนะครับ นี่ไงคมมะล่ะไอสัตว์ นี่ไงเน้นๆอุ้ย ไม่โดนว่ะเจอแต่คนตึงๆว่ะนี่ไง ตึงเกิน เออมาดิ เอ้ยโดนว่ะ เหลือเค้นอยู่นะอ้าวอ้าวโอ้โห ผมว่าน้องเขาต้อง skill สดแน่ ผมว่าละ นี่ไงปาดไปก่อน นี่ไง นี่ไง XZ คมๆไป สวยยังได้อยู่อ่ะ โอ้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  เออสวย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  เจี๊ยแต่ตึงว่ะมันตึงจริงอ่ะทุกคน เออสวยสวยสวยโอ้โหเคนเหลือเยอะ อู้อู้เมื่อกี้เห็นไหมคนดู กดเร็วชิบหายเฮีย นี่ไงโดนหนึ่งดอก
Nope.
นี่ไงเอ้ยเอ้ยอีกนัดอีกสองนัดอีกสองนัด นี่ไงอีกนัดเดียวอีกนัดเดียวอีกนัดเดียวโอ้ไอ้เหี้ยเอ็กซ์เร็วนะ โอเคครับผมดักสองทางเรียบร้อยหัวแตกโอ้โหสู้โคตรนานสู้ผมโคตรเหนื่อยคือน้องเขาแบบเอ็กคอนเร็วมากนะเอ็กซ์เร็วมากแบบผมให้เข้าดีไหมทุกคนคือน้องเขาโหดมากเลยนะอ่ะเอางี้คนดูถ้ารอบนี้มันเขาผ่านเนี่ยพี่ให้เข้าเลย มา ตึงๆให้เลยกูจัดอ่ะ นั่นแน่ นี่ไงคมปะล่ะคมปะล่ะอุ้ย เออสวย เออเอาแค่นี้ไปก่อนเอาแค่นี้ไปก่อนนะทุกคน ค่อยๆคมค่อยๆคม โอ้เกือบโดนนี่อ่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ยโคตรเอาอ่ะโอ้โหเอาพลาดเองนะ เออเอ็กซ์ได้อยู่ โอ้ยโอ้ยโอ้โหมันยังจะหันมาหม่งโดนอีกเนาะ นี่กูจะตาย กูจะตายกูจะตาย กูจะตาย โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวผม ต้องปิดแล้วโอ้โหมึงยังไม่ตายเนาะ เออโดนว่ะโดน เออสวยสวยสวย มันยังจะรอดอีกเนาะ เออเอาดิโอ้ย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 ศึกลูกผู้ชายว่ะ เอาจริงผมว่าผมให้น้องเขาเข้าแล้วจริงๆตึงมากเลย โอ้ กูยอมละ กูเล่นจนเหงื่อออกแล้วเนี่ย โอ้โหเฮียตึงเกินไว้น้องเขาเข้าเลยเชิญเข้าแคนเลยแล้วกันโอเคเชิญไปแล้วเอ้า ทำไมไม่ถูกอ่ะ เชิญไปแล้วเชิญไปแล้วเชิญไปแล้วน้องนี่ไงเข้าแล้วเป็นไงทุกคนโอ้โหบอกเลยว่าน้องคนนี้โคตรตึงที่สุดแล้วตั้งแต่กูสู้มาเนี่ยโอ้โหใครที่ว่าตึงๆเนี่ยอยากมาลองกับพี่ก็มาลองได้นะครับผมเอาจริงของอย่างอื่นก็เล่นได้นะไม่จำเป็นต้องหมัดซุปกับซูซุยนะทุกคนโอเคก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยคลิปนี้พี่ขอ 1,000 ไลค์เดี๋ยวครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บมั่ว